มีข้อมูลดีๆมาฝากก่อน อย่างที่เรารู้กันนะครับ ตอนนี้แมนยูชนะติดกัน 8 นัดนะครับ ครั้งสุดท้ายที่ทำได้คือ 4 ปีที่แล้ว ส่วนอีริกเทนฮากนะครับทำประวัติศาสตร์เป็นผู้จัดการทีมที่ชนะ 20 นัดแรก ได้เร็วที่สุดภายใน 27 นัดนะครับ โอ้โห เจ๋งจริง เดี๋ยวจะเอาข้อมูลมาบอกว่าบอสทำยังไง ถึงทำให้ทีมประสบความสำเร็จขนาดนี้ มีนักข่าวถามบอสนะครับว่าทำยังไงให้แมนยูกลับมาในฟอร์มที่ดีขนาดนี้นะครับ บอสบอกว่าจริง ๆ แล้วเขาทำให้แมนยูกลับมาในมาตรฐานที่ควรจะอยู่ เรากลับมาอยู่ในจุดที่เราควรจะเป็นครับฟังแล้วขนลุกเลย เพราะจริง ๆ แล้วเราก็อยู่ในมาตรฐานนี้นะครับ บอสบอกว่าเขาทำให้ยูไนเต็ดกลับมาเป็นทีมอีกครั้งหนึ่งใช้คำว่า team around team นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เฉพาะ 11 ตัวจริง หรือตัวสำรองเท่านั้น team around team ก็คือทั้งหมดเลยครับของยูไนเต็ดเนี่ยเรากลับมาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นรวมถึงทีมแพทย์ทีมโค้ชคนทำอาหาร แล้วก็รวมถึงเด็กเก็บบอลก็ยังใช่นะครับ แล้วรวมถึงพวกเราด้วยมั้งนะครับพวกเราก็เป็นทีมเหมือนกันทีมกองเชียร์ บอกตรงๆ โคตรดีใจเลยที่เรากลับมาในมาตรฐานนี้อีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณทุกๆ คนเลย